มือใหม่แล้วก็ประเภทขอไข่ คณะแรกครับวันนี้ขอเล่นก่อนเพราะว่า ต้องกลับไป จัดงานศพใช่ไหมก็เลยให้เล่นก่อน คณะสองเป็นหมอพืชพี่เล็กขอเป็นสามนะเพราะผมเล่นเลยอ่ายังไงทันอยู่แล้ว วัดครูยังไม่มาก็สี่แล้วกันน่าจะได้นะทันอยู่แล้ว ครับผู้ชมต่อไป เป็นการแข่งขันตะกร้อบ่วงประเภทมือใหม่ของทีมศิษย์ปู่แพรชุดนี้เป็นเจ้าภาพจัดงานเทศกาล วัด วังน้ำขาววันที่ห้าถึงวันที่เก้ามกราคมปีหน้าก็อีกประมาณ สี่ห้า วันนี้แหละ รายนามผู้เล่นหมายเลข สองคุณอรัญวัชระน้อยพิทักษ์หมายเลขสี่คุณอดิศักดิ์เกิดเจริญหมายเลขห้าผู้ช่วยนิรุตน้อยพิทักษ์ หมายเลขหกชินวัฒน์รุ่งเรือง หมายเลขเจ็ด ธีรวุฒิ เกิดเจริญแล้วก็ผู้เล่นหมายเลขแปดชัชวาลรัตนสิทธิ์อ่ะวอร์มสองนาที ท่าละสามครั้งพับม้า ท่าเดียวครับไม่มี ไฟบ่วงนะครับบอกไว้ก่อนทุกคณะโปรดทราบทั้งประเภทขอแล้วก็ ประเภทมือใหม่ ครั้งคืนนี้ ชุดนี้นะครับต้องไล่แต้มเก้าร้อยคะแนนพอดีเป๊ะเมื่อคืนทีมมิตรหนองจอกจากนู่นเลยครับ มีนบุรีทำไว้ อันดับหนึ่งตอนนี้สโมสรสำนักงานตำรวจแห่งชาติแต่ก็ผู้หญิงนะครับทำไว้เก้าร้อย สี่สิบใช่ไหม
สี่สิบ
เก้าสี่ศูนย์
อันดับสองมิตรหนองจอก
ถ้าผ่านไปมีโอกาสเข้ารอบ
อันดับสองมิตรหนองจอก
ประเภทมือใหม่เพิ่งทำการแข่งขันไปสองคณะ เก้าสี่กับเก้าร้อย คืนนี้มีประเภท ขอไข่ หนึ่งคณะ ทีมสิงคุ จากโน่นแล้วครับพระประแดงวันนี้ก็เดินทางมาถึงสนามกันครบหมดทุกคณะ
เนี่ย
เต็มที่เลยนะพี่กบนะไม่มีไฟนี่โอ้โหต้องช่วยกันคนละร้อย มีโอกาส ไว้นิดหนึ่งนะผู้ชมวันนี้ขอทำการแข่งขันเร็วนิดหนึ่งพอธรรมดาก็ร่วมร่วมทุ่มทุกคืนแต่วันนี้สี่คณะก็ กำลังดีครับ ไม่มีภารกิจที่ไหนก็ขอเชิญเชิญครับจบจากตะกร้อเดี๋ยวมืดๆไปดูข่าวอมรินทร์ อ่าแล้วก็ ไทยรัฐทีวีครับวันนี้ก็น่าจะบรรยายเกี่ยวกับเรื่องชีวิตของลุงพลนั่นแหละ ไม่รู้จะโทษใครนะคดีนี้โทษหมาดีกว่า อ่า เป็นคนนะผู้ชมนะแต่ไม่อายหมาเลยผู้ชมเอ้ย หาว่าหมาพาขึ้นเขา อ่ะว่ากันไป เชื่ออาครับอ่าไอ้หนูเดี๋ยวรู้ อ่ะเตรียมตัวครับ จับลูก มาก่อนดูก่อนวันนี้จำเลย ฟังตามนิดหนึ่งก็ไม่ว่ากันนะพี่กบนะพี่เลือกที่จะเล่นเวลานี้เองเวลาผีออกมาตากผ้าอ้อมใช่ไหม อ่ากำลังดีเลยกำลังตกรอบเลยอ้อม ปรบมือสักครั้งครับเริ่มทำการแข่งขัน มือใหม่มือใหม่ผู้ชมใหม่เอี่ยมชุดนี้เครื่องจักรสีแดงครับหัวหน้าชักบวงแล้ววันนี้ เอาละ บ่นได้สอนได้แต่ห้ามด่าใช่ไหม เอาละเรียบร้อยครับผู้เล่นหมายเลขห้า
ลูกหัว
ช่วยกันช่วยกันสิบคะแนนครับผู้ช่วยนิรุตเปิดฉากเลยผู้ชมขยับ เอาละสิจ๊ะมาก่อนผู้ชมดูกันแต่ว่าค่ำ ไหลสิบห้า เอาละสิบแต่กับไปชัชวาน เก้าร้อยนะพี่กบนะช่วยกันดีสิบห้าคะแนนครับหมายเลขแปด สูสีสูสีผมบอกให้มือใหม่ผู้ชม
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ
สู้กันเก้าร้อย
ที่เข้ามารับชมแล้วนะคะ
พันแต้มนี่แหละไม่น่าเกิน
ใครที่เข้ามารับชมแล้วถ้ายังไงรบกวนกดไลค์กดแชร์ให้เพจสักนิดหนึ่งนะคะ
แป้ เอาละดักไว้ กับสวัสดีผู้ชมที่เข้ามาชมไลฟ์สดนะครับวันนี้ไวนิดหนึ่งเพราะว่าชุดนี้ขอไว้
วันนี้ วันนี้เราเริ่มเร็วนิดหนึ่งนะคะ
ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ยังไงก็เราก็รีบเร่งให้ไม่อยากจะให้สามคณะได้ต้องมาบ่นว่าโอ้โหเวลาผมโปรแกรมผมยังไงผมรวบไปเลยครับ เอาละตั้งไว้ ข้ามกลับไปพี่กบศีรษะดี ข้ามกลับมาครึ่งเวลาไม่เห็นเลขห้านี่พี่กบบอกเลยนะน่าจะต้องกลับไปจัดงานที่วัดได้ละ
ลูกอะไร
อ่า
เมื่อกี้ลูกอะไร
หวยสิบคะแนน
หัวพี่โอ๋ใช่ปะ
ดีครับนะอ๋อ อ่าเช้าไป ช่วยกันช่วยกันดีครับหัวหน้าโอ้โหมั่วชิบหายเลยหัวหน้ากูเออขยับโอ้ระยะทำการเลยนะของตะกบกับชุดนี้นะอ่าไม่เตี้ยไม่สูงห้าเมตรห้าสิบประมาณนิดนิดใกล้เคียงสิบห้าคะแนนครับผู้เล่นหมายเลขสี่อดิศักดิ์เจริญได้แต้ม มาดูคู่นี้ผู้ชมสองกับสี่นี่ละ ลายสิบห้า แปะกันไปในเอ ลาย โอ้โหหน้าเข้าดักไว้ ตั้งแปะกลับมาปีกายตกรอบหรือไงนี่แหละถ้าจำไม่ผิดแต่ปีนี้ต้องเข้ารอบอ่า เราลดลันหรือว่าลด ประเภทมาให้แบบนี้มีโอกาสนะพี่กบนะไม่ต้องรีบคนละร้อยจัด เอาละทีละชน ได้นะได้นะโด่งอย่างเดียวให้ถึงบวงฟังโค้ดฟังโค้ด เออขยับขยื่น อะไรที่ว่าแน่ก็ไม่แน่นครปฐมยังชนะบีจีในบ้านตั้งสองประตูต่อหนึ่งโอ้โธ่ แน่นะใช่ไหมขยับเสือปาลาชาจัดไปจัดไป
แมนยูคืนนี้
เอาละคืนนี้แมนยูเหมือนเดิมคาลูยูไนเต็ด เอาละแปดสิบคะแนนครับหมายเลขแปด
วันนี้ไม่ได้
เอาละวะ
วันนี้ไม่ใช่ในบ้าน
สูสีสูสีวันนี้ออกไปเยือนมั่ง ไล่กันไปสิบห้าดี เอาละตั้งไว้หมอพืชหมอนะมายังครับ ครบยัง อ่าถ้าครบแล้วสองถ้าไม่ครบสามนะเพราะว่าทีมอื่นเขามากันนะเอาทีมที่พร้อมผมบอกไว้เลยมาที่นี่ไม่ต้องกลัวครับท่านพร้อมผมให้ลงแน่นอนสิบห้าคะแนนครับหมายเลขแปด
ครั้งที่สอง
อ่าครั้งที่สองได้แต้ม สภาวัฒนธรรมร่วมกับเทศบาลนครนครปฐมนะครับวันนี้จัดตะกร้อให้ดูให้ชมกัน
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านค่ะ
โดยป๋าสุนทรแก้ววิจิตรประธานสภาวัฒนธรรม
อันนี้คณะแรกนะคะวันนี้ขอเร็วนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าพอดีมี
จังหวัดนครปฐม แล้วก็ท่าน นายกเสรินนะครับแก้ววิจิตรท่านนายกเทศมนตรี
ญาติทางสมาชิกในทีมนะคะเสียนะคะต้องกลับไปงานศพกันนะคะ
นครนครปฐมนะครับผู้สนับสนุนงบประมาณอ่าได้นะเอนะเอาใจช่วยนะพี่กบนะเข้ารอบไปก่อน
ใส่ถุงใส่ถุง อันนี้เป็นประเภทมือใหม่นะคะทีมศิษย์ปู่แพรจากวัดวังน้ำขาวนะคะ
อ่า เอาละตั้งไว้ แล้วชิงวันที่สามพี่กบตอนเช้าเราตั้งวงเพื่อไปวางแผนตอนมืดเรามารับถ้วยโอเคนะอ่าถ้าแบบนี้
เจ้าเจ้าภาพที่จะจัดงานวันที่ห้าถึงวันที่เก้าวัดวังน้ำขาวค่ะ ตอนนี้แต้มอยู่ที่แปดสิบห้าคะแนนแล้วนะคะ
แบบที่เราคุยกันไว้ ไม่ใช่แค่ตั้งวงอย่างเดียวตอนเช้าตอนเย็นไปห่อฝรั่งห่อชมพู่ไม่ใช่อย่างนั้นนะบอกไว้ก่อนนะโอ้วันนี้แกต้องเต็มสูบละ เก้าร้อยสี่สิบผ่านไปได้เข้ารอบอย่างอบตสนธยาว่าเก้าห้าจบ เก้าห้าทุกอย่างจบวันนี้จะรอดหรือไม่รอด อ่าไหลสิบห้า เอาละวะ สวยไปกับไปหก
เดี๋ยวทีมต่อไปเรามาพบกับชมรมตะกร้อสุพรรณบุรีนะคะ
ดัก หน้าเท้า เอาละชมรมตะกร้อสุพรรณบุรีต่อชุดนี้
แล้วต่อด้วยสิงคูประเภทขอค่ะ
อ่า ยี่สิบนาทีนะพี่นะถ้าผมประกาศแล้วถ้าไม่พร้อม
ปิดท้ายด้วยศิษย์วัดคูประเภทมือใหม่
พี่เล็กใส่รองเท้าได้เลยอ่ายี่สิบนาทีให้เขาจัดแจงก่อนให้เขาครึ่งเวลาวันนี้ไม่ว่ากันนะกราบขอบพระคุณนะครับสิบคะแนนครับสิงคุจากนู่นแหละครับพระประแดง ผมมาถ้วยกับของชำร่วยมาลืมทันโทษทีพี่เล็ก
ใครที่เข้ามารับชมแล้วถ้ายังไงกดไลค์กดแชร์ให้เพจสักนิดนะคะ
อ่าเดี๋ยวไว้งานหน้าเจอกัน อ่าสี่นาทีเสร็จเสร็จเกือบเกือบห้าโอ้โหแต้มนาทีละสองใบก็ยังตกรอบเหมือนเดิมดีเอาดัดช้าไว้ ข้ามกันไปโอ้เตะแบบนี้ปิงบอกหวานกรอบมา หวานกรอบนะปอมนะเออโอ้โห ถ้าแต้มนี้ไว้ปอมไว้แค่มึงยักคิ้วก็จบแหละกูบอกแค่เนี้ย
ไหล
ร้อยยี่สิบไหลเอาแล้ววะศอกดี ไหลเข้าไปสิบห้าคะแนนครับหมายเลขสี่เต็มครบยังหมออ่ะพร้อมครับพี่เล็กก็พร้อมแล้วพี่เล็กต้องสามแล้วโอเคครับอ่ามาเลยมาเลยมีโอกาสมีโอกาส
ไหลเต็ม ไหลเต็ม
เอาละช้าไปสิบคะแนนครับโอ้โห ทีมหมอพืชบอกว่าใจเย็นๆจะรีบไปไหนจะรีบไปไหน อ่า จะรีบไล่ตำรวจนี่แหละสิบคะแนนครับผู้ช่วยนิรุตหมายเลขห้า หกนาทีผ่านร้อยห้าสิบห้า เกาะให้อยู่พี่โอเกาะให้อยู่ชิงวันที่สามนะโอ้โหเวทนี้ถ้าพี่ไม่ตก
อามินอยู่ทางนู้น
ถ้าพี่ไม่เข้ารอบก็ถือว่าไม่น่าเสียดายพี่กบ
ระวังหล่นนะ
ไหลสิบห้า เอาละสิบคะแนนครับหัวหมายเลขเจ็ดสวัสดีครับ
โทรศัพท์ไม่ต้องเอาไป เต็ม เต็ม
เต็มครับสุดท้ายเราเป็นหัวหน้าผู้นำทีมเรามันก็ต้องไล่ต้องบี้ กวดให้ติดใหญ่คาดสายตา ไหลตรงหน่อยสิครับไม่ได้ยินกันไงเออเอาละตั้ง
ลงเลย
ข้ามกลับมา ไม่ลงครับวันนี้คนชักบ่วงไม่ลงแน่ ลงทำไมเออช้าๆลงไปก็โดนพวกมึงด่าอยู่ข้างนอกดีกว่าด่าพวกมึงมาโถ เอาละเคาะไว้ ไหลก็ไปสิบห้าดีเยี่ยมเลยไง
ไหลเต็มไหลไหลเต็ม
ไหลเต็มโอ้โห ดูสิเอา โอ้โหขยับมา ชัดเต็มที่เลยนะโอ้วันนี้ลุงแปะมันนั่งเชียร์นั่งชมสวัสดีครับลุงแปะครับโอ้โหเหมือนเดิมนะลุงแปะนะ
แชร์ให้แล้วขอบคุณค่ะใครแชร์แล้วก็ขอบพระคุณมากเลยนะคะ
แม่ยังปิ๊งเหมือนเดิม มองจะ ถมทวมไปหน่อยนะลุงนะอ่าพุงหลำหลามไปหน่อย
เข้ามาร่วมพูดคุยสอบถามกันได้นะคะ
วันนี้มา เชียร์ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนกะว่าจะให้เข้ารอบ
บางคอมเมนต์เห็นบางคอมเมนต์ไม่เห็นต้องขออภัยด้วยนะคะพอดีแอดมินเป็นกรรมการด้วยนะคะต้องดูตะกร้อด้วยนะคะ
อ่า เอาละวะ มีโอกาสที่ตรงนี้เราก็ยืนเรามาตั้งโอ้โหยืนระยะมันหลายปี
สวัสดีค่ะพี่เสวีผู้ไพโรจน์
ตั้งแต่ คุณเฉลิมวุฒิชมพูนิชขอเอ่ยชื่อนะครับพี่น้อยทับแก้วแล้วก็ป่าเล็กอ่าคุณละอองนาคละไมท่านพ่อบุญธรรมผมนี่ก็ล่วงลับเหลือแต่ฟังดีไว้ให้พูดถึงกัน
วันนี้ตะกร้อเราเริ่มเร็วนิดหนึ่งนะคะปกติจะเริ่มหกโมงครึ่งตรงทุกวันนะคะแต่พอดี
อ่าไหลสิบห้า แปลกลับไป ดีแต่วันนี้ขอเริ่มเร็วนิดหนึ่งนะแฟนๆไลฟ์สดเพราะว่าธรรมดาแจ้งหกโมงครึ่งแต่วันนี้ชุดนี้ครับเกิดอ่าเหตุแบบกระทันหันผู้ชมเราก็กราบขอบพระคุณนะครับที่ท่านมาร่วมกิจกรรมแล้วก็ไม่ทิ้งงานของเราเราก็ไม่ทิ้งพวกท่านสิบคะแนนครับวันนี้ดูไปดูไปยาวเลยนะพี่โอนะ อ่าทิ้งความเสียใจไว้ข้างนอกไว้แต่ก็เราเข้ารอบไปก่อน
บุรีรัมย์
อ่า
บุรีรัมย์
เอาละ
บอกบุรีรัมย์ชัดมาก
ข้ามกลับมาเยี่ยมครับลูกนี้บังพอดีเข้าหัวครับสิบคะแนนออนไลน์ไล
ไล่ไล่
บังพอดีลูกนี้หมายเลขสองขยับ ไหลในก๊อตเยี่ยมอีกสิบห้าคะแนนครับแปดนาทีเศษ ไหลไปใบหนึ่งอ่า นะออสแอดออสแอดขยับ เอาละตั้งไว้ สามท่านี่แหง่อยู่แล้วแปรกลับไปนะก๊อต ไหล ไว้เอไว้ไม่อยู่ที่เอ็งเนี่ยไว้เอไว้เออไหลสิบห้าโอ้ยเอลูกสองคนแล้วนะเองนะโอ้โหน่ารักโอ้โหดูไอ้ตัวเล็กอย่าขึ้นไปสูงใหญ่เออไหลสิบห้า เอไว้เอไว้ลูกมึงเริ่มปีนแล้วกูบอกแล้ว คนเดียวแล้วกำลังดีพอมีคนละไอ้นี่ก็ปีนไอ้นั่นก็เดินไม่รู้จะจับใครละขยับไว้นี่แบบจะออสกันนี่เขาเน้นบันเทิงอย่างเดียวไม่ต้องเน้นผลผลิตนะออสนะโธ่เรามันสายเด้าอยู่แล้ว
บอกลูกเขาอย่าปีน
สองร้อยหกสิบ
บอกลูกเขาอย่าปีนนู่นอยู่ข้างบนนู่น
เออ เป็นไงบอกลูกเขาอย่าปีนดูลูกผมเป็นไงไอ้ห่านั่งแม่งพิงเลยกะง่ายท้องไปไฟช็อตตายพอดี เออดูดูนั่งเอ๊ะแล้วไงโอ้โธ่ลูกผมนี่ทีเด็ดเลยละโอ้โธ่นี่ให้หัดชักว่าวละเดี๋ยวปีหน้านี่เริ่มปีแล้วเริ่มไล่ปีได้ละ อ่าตอนนี้เอาบอกบอกไว้ก่อนซอฟซอฟโอ้โธ่ไอ้ปิงมึงดูหน้าลูกกูไว้โอ้โธ่ถ้าโตแล้วมึงเอ้ยบอกเลยนะพูดกันหยาบหยาบกระเจียวเป็นหวัดอ่ะเออมึงดูลูกกูหล่อไหม โอ้โธ่นี่เป็นผลผลิตของกูเองละ ดักขึ้นไปกูเป็นฝ่ายลุกอีนี่เป็นฝ่ายรับอ่าแบบนี้แต่ว่าร่วมกันครอบครัวมันก็ต้องอย่างนี้แหละสิจะ เอาดันตั้งไว้ แปลกันไปดี สิจะช้าช้าไว้ข้ามกลับมามึงเตะกันไปมึงคอยมองคนชักบ่วงมั่งกูเห็นมองจะเก่ง ยังไงมือจับเชือกไม่สะบัดไปไหนเลยอะเออเก่งหรือเปล่าเอาละสิบคะแนนใจเย็นนะอบตนะอย่าทำเป็นเล่นสิบคะแนนครับได้แต้มสิบนาทีผ่านสามร้อยเท่าไหร่ครับเสียปิงสามหนึ่งศูนย์
เนาะ สามสามหนึ่งศูนย์
อ่าหมาเปล่าดีโอ้แต้มนี้ปอมมึงคีบแน่นอนเออโธ่เรามีหน่องมีแดงอ่ามีหนุ่มไหมมีหนุ่มไหมนั่นแหละมีหนุ่มนะถึงตกรอบ ข้ามก็ไปอีก
ไหล
โธ่ถ้าไม่มีมึงเข้าไหลเต็ม
ไหลเต็ม ไหลเต็ม
เอาละพี่ออสไหลเต็มนะเปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่านี่ผู้ชมหันไปเอาดีทั้งขายผลไม้ให้เอโอปลูกออสขายโอ้แบบนี้สบายเป็นธุรกิจครอบครัวไปแล้วนะอ่าออสบอกสบายมึงปลูกไปเถอะกูไม่มีโอกาสขาดทุนกับพวกมึงนะกูก็ขายแม่งเน่ากูก็ขายเอาเถอะพอเน่าคัดออกผู้ชมอ่าขยับ ไหลกันไปสิบห้าดี แปกันไปสอง สี่จะดีอย่าหยุดอย่าหยุดพี่โอขอ ห้าห้า ถ้าหกร้อยจบเลยอ่าพี่กบหกร้อยจบครึ่งเวลานะ ต้องทำให้ได้พี่เชื่อผมถ้าจะไล่เก้าสี่เก้าห้านะครึ่งเวลาต้องเห็นเลขห้าห้า แต่ก็ไม่มีไฟนิดผมบอกนะผู้ชมถ้าอ่านขาดอ่านแบบโอ้โห แบบนักตะกร้อด้วยกันนะ
ไหลเต็ม
เต็มไหม
เต็ม
เล็มไว้ออสไอ้ กอดไว้เอาละช้าไว้ สิบเอ็ดนาทีครึ่งโอ้แต้มดีเหลือเกินผู้ชมดี เอาละช้าไว้ ชมรมตะกร้อสุพรรณนะครับยังไงวอร์มได้เลยนะอ่าวันนี้
โอ้โหลูก
โอ้โหมาครบเลยครับน้ำแมวหมดนะ
โก
เออไหล
เมื่อกี้เขาว่า
เอาละช้าไว้
คุณรีบไปทีมแล้ว
เอาละดักหน้าเท้าสิบคะแนนครับได้แต้ม ยาวไปสิบสองนาทีสามหกศูนย์แม่มือใหม่นี่มันบดขยี้กันน่าดูโอ้โห
ไหลเต็ม
ไหลทำไมมันแม่นอย่างนี้
โอ้โหวันนี้เฟอร์เจ็ดแม่นมาก
โอ้โหเบอร์เจ็ดสุดยอดผู้ชมเอาละช้าไว้ไม่รู้จะไปไหนกันแล้วหนีให้พ้นนะนะกบพับเพียบเปล่า
สองท่าแล้วนะ
เอาละตั้งไว้ ฮะสองท่าแล้ว
เบอร์เจ็ด เบอร์เจ็ดสองท่าแล้ว
โอ้โหเบอร์เจ็ดเข้าไปสองท่าแล้วตอนนี้เริ่มจะมีลีลาพลิกแพลงแล้วซิกแซกนี่เป็นไงจะมาตายไอ้น้ำตื้นท่าสามนี่แหละ ก็ผมบอกแล้วนะพี่กบอย่างที่คุยไว้
ไหลเต็มไปแล้วนะ พี่กบอะ
คนละสามท่าที่เหลือให้โอเอชัดรับผิดชอบเข้ารอบ
หัวเต็มหัวเต็ม
อ้าวก๊อตก็ได้หัวเต็ม
ไหลพี่กบเต็มไปแล้วนะ
เอไว้เอไว้ เอาละไหลดีสิบห้าคะแนนคุมไม่อยู่คุมไม่อยู่
โก
เยี่ยม
ไหลพี่กบเต็มไปแล้ว
เอาละเบอร์เจ็ดไหลเต็มยัง
เต็มแล้ว
ไหลเต็มนะ เอาละช้าไว้ ดีเอาไว้เอไว้ไม่กำลังเล่นเลยโอ้โหปรับสายตาเองนะ เอาละสว่างนิดหนึ่งมืดนิดหนึ่งข้างเปล่าโอ้นึกว่าจะเป็นของแถมได้ละ
โก โก
ได้ได้
พอโค้ชเงียบแล้วเข้าดี
เอาละวะโอ้เข้าดีผู้ชมเห็นไหมพอไม่มีอะไรมารบกวนเสียงนกเสียงกาก็เข้าดีมาแต่ก็เอาโทหัวเต็มนี่ลองมีเสียงสวรรค์ลงไปจะมึงเอ้ยเต็งเป็นเจ้าเข้าละ
หัวเต็มหัวเต็ม
เอาละช้าไว้
โอ้ยลูก
ต้องการสมาธิใช่ไหมหมายเลขเจ็ดใช่ไหม
สวัสดีค่ะ
ต้องการสมาธิถ้าใครที่ปิดวาจาได้ก็ปิดไปเลยนะครับอ่าอาขอแล้วกันไอ้หนูอย่ามาพูดตอนนี้
สวัสดีครับ สุพจน์ พดุงกัน
เอาละเคาะไว้
สวัสดีค่ะ
ตั้งแปลกลับมา
ชูศักดิ์สังทองนะคะ
ขอให้เข้ารอบนะผู้ช่วยแปลกลับไปเอาถ้วยไปตั้งที่วัดวังสักใบไว้ตะกบไว้ เอาละเอมา ไหลกลับไปสิบห้า เริ่มดีผู้ชม พับเพียบห่วงมือโอ้ยเอกูโดดไม่ขึ้นเลยเว้ยมึงเว้ยน่าจะซ้อมทุกวันนะมึงนะเอาละเช้าไหม เออเรียบ แปลกลับไปในออส ครึ่งเวลาต้องให้ดีนะมันอยู่ที่ต้นน้ำนี่นะปลายน้ำผมไม่รู้ศีรษะเยี่ยม ข้ามกลับไปในออส ลุยเลยชัด เอาละกบดัก ข้ามกลับมา ศอกโอ้โหหน้าเข้าผู้ชมสองตั้งศอก
อุ้ยสวย
เสียดายเสียดายสิบสี่รอบครึ่งไม่เสียหายไม่เสียหายพี่กบไม่ต้องรีบไม่ต้องตกใจตู่เวลาบานอย่าไปตกใจกับมันโอ้โธ่เห็นไหมต้องช่วยกันสิประคับประคองไปครั้งที่สองเดี๋ยวมันก็ดีไปเองเออช้าๆทำไงก็ได้แต่อย่าโทษกันอย่าโทษกันเราเล่นเราต้องให้กำลังใจถ้าจะโทษก็โทษหมานู่นเออหมามันพาขึ้นเขาไป
แปลครั้งที่สอง
เออช้าๆคำนี้มีจริงผู้ชมที่เขาว่านะคุกเอาไว้ขังหมาเนี่ยเรื่องจริงไอ้ปลาส้มเนี่ยเดือดร้อนแล้วตอนเนี้ย
แปลเต็ม แปลแปลเต็ม
อ่าไปเต็ม เอาละช้าไว้
สวัสดีค่ะคุณชายแดง
ศอกดียี่สิบแต้มโอ้เป็นไงลุงเล็กศอกเฉียบขาดนี่ศอกต้องมีเบอร์ต้นๆนะผมบอกให้โอ้โหเป็นไงโธ่เฮียแล้วนะโธ่กูนึกว่าแน่
โอ้โห
ทีเดียวแล้ว โธ่มึงศอกโอ้ หวยสิบมึงศอกต่อหน้าอาจารย์กูเลยโอ้โธ่นั่นเล็กนี่ศอก
ตอนนี้ สี่ร้อยเจ็ดสิบ
โอ้โธ่
แล้วค่ะ
ช้าไว้
เห็นเห็นป้าย scoreboard ไหมคะเห็นคะแนนไหมคะ
ข้ามกลับไปอีกแม่ขนาดกูไม่ได้ซ้อมไม่ได้ซ้อมไม่โอนะลุกไปตอนนี้มึงต้องโดนกูแดกศอกเนี่ยสี่ร้อยแปดสิบเออหาว่าเราขี้โม้โอ้โธ่ทอรอโม้ทุกคนละพี่เล็กนะโม้จนโดนสิบเจ็ดล็อกไปแล้วข้ามเข้าไปอีกเออช้าไว้
โอ้
แต่กลับมาดี เอาละสิจ๊ะ สามดักหน้าเท้าเอาละเว้ยเสียงมาแล้วเว้ยสิบหกนาทีผ่านสิบคะแนนครับหัวหมายเลขสาม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ได้แต้มโอ้ดีนะพี่กบไม่ได้ไม่ดีนะ
ขอแค่กดไลค์กดแชร์ให้เพจสักนิดนึงค่ะ
ไม่มีไฟเนี่ยแต้มถือว่าโอเค
เราก็จะไลฟ์สดให้ได้รับชมกันทุกวันเลยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้
แปดสิบคะแนนครับมันอยู่ที่ละเอียดนี่แหละ เอคุมไม่อยู่โอแปลต้องให้ได้
แอดมินนะคะ ได้มีกำลังใจในการไลฟ์สดนะคะ
เรามันเจ็ดสามยี่สิบเอ็ดนี่พูดถึงลูกอะไรแน่จะรู้
งานมหาธีรราชเจ้ามีทั้งหมดแปดวันนะคะแปด
อ่าเจ็ดสามยี่สิบเอ็ด
วันแปดคืนนะคะ
ลุยเลยครับ
เราก็จะมาชมตะกร้อกันยาวๆเลย
คนมันจะรวยก็ช่วยไม่ได้
ออกจากงานมหาธีรราชเจ้ารำลึก
จอก แปลกลับไป
เราก็จะไปต่อกันที่วัดวังน้ำขาวเลยนะคะวันที่ห้าถึงวันที่เก้า
ดี เอาละสิจ๊ะ มีโอกาสห้าร้อยแต้ม
แต่วันที่ห้าโค